คนนี้ก็เกิดวันเดียวกัน
โอ้ยไม่ได้ใส่แว่นจะมองเห็นไหมเนาะ
เอาละครับเมื่อ
ของใครมั่งเนี่ย กวาดเนี่ย
ทุกท่านพร้อมแล้วก็บูชาพระรัตนตรัย
อ๋อ
พร้อมๆกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็อาราธนาศีลรับศีลกันนะครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ
จะเสวนาปุจาจะปุจาริยา เอตัมมังคารโมตัม ปฏิโรปเตตวาโสจะปุ จักตาปุญญาตา ตสัมมาปณิทิ สัมมังคารโมตมังบาหุสัต จะเสปัญจวินโยจะสุเสกิ ทิตาจยาวาจาเอตัมมังคาร ตัมมัง ปิตุปาตานังปุจจา
สวัสดีค่ะ
ราช กังวนากุราชกัมมันตา ตัมมังคารมุตตมัง จยาตกานันตสังกโห นวัต นิกามานิเอตัมมังคารมุต รติวิรติปา ปาปะกะโหตุสุปิอาการตังธัมมานุบา นาวินาสเมนตุยันตุนิมิตอาวมังกรันตโยจามานังสกุณาสสะโตปาปะกัมตุสุปินังอาการตังสังกาม สัมเมนตุยสานุภาวะโตยากาเนวะเสนติปิงสนังยามิเทวานุยุนจันราตินทิวมตันทิโตสุขังสุปฏิสุตจะปาปังเกณฑินาปาสติเย เปตังปริตันตามบนามสัพพ ตัง ปินิยาจินจายตัวตวัตนัง ยามาเจตันเตนะโสมวิธินา มุนินโตจันเตจะสาภวัง คารานิสัจจังวิหายมติสัจปัง ทะเกตุงวาตาภิโรปิตมนังอติ สัมโหตังปัญญาปฏิม สิสาวามุนินโตจันเตจันภวะตุเตชยมังคารานิ ปนันทพุทธกังวิพุทธังมหิต ปุตเตนะเตระพุทธเกนะธรรมาปยัน อิตัวปเตสวิธินาทิตวา ตุเตชยมังคารานิ กาติติพุทธเกนะสุตาจา รามังวิสุทธิจุติเมติปัง พิธานังญาณากันนาวิธินาทิตวามุนินโทจัน จัสสะภวะตุเตชยมังคารานิ ตาปิพุทธชยมังคาราตกา โยวาสโนทินาทิเนสรัมมาตันเทหิตวานาเนม นิสุภาตวานิโมกังสุมาติกมยานโรสปันมหาการุณิโกนา อิตายาสัพพานินางบุเร สัพพะปะโตสัมโพธิโมตังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุ ชยมังคารังสัพเพพุ ตา จะเทเทนราคังบันดามิสาปา ภวะตุสาปมังคารังราคัน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ญาติสมิทญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ทั้งที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ทั้งที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
มีชีวิตอยู่ก็ดี
มีชีวิตอยู่ก็ดี
และขอน้อมถวาย
และขอน้อมถวาย
บุญกุศลนี้
บุญกุศลนี้
แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ปกป้อง
ที่ปกป้อง
คุ้มครอง
คุ้มครอง
ดูแลหมู่บ้านแห่งนี้
ดูแลหมู่บ้านแห่งนี้
ขอจงได้รับกุศลนี้
ขอจงได้รับกุศลนี้
และมีความสุข
และมีความสุข
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ สุนาตุเมพันเตสังโฆยังปิณฑปาโต สังฆทานเดนะด้วยท่านเจ้าภาพตลอดทั้งผู้มีศรัทธาได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหาร มาถวายเป็นสังฆทานในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ก็มิได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งรูปใดก็หามิได้ บัดนี้อาตมาภาพจะสมมติตนเป็นพระตุเทศ แจกของสงฆ์ออกเป็นองค์ละส่วน ส่วนที่หนึ่งน้อมนำถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกส่วนหนึ่งน้อมนำถวายแด่พระอริยสงฆ์ สี่คู่แปดจำพวกและสมมุติสงฆ์ เมื่อท่านฉันเสร็จแล้วจงอนุญาตให้ทายกทายิกา ไวยาวัจกรตลอดทั้งสัตว์เดรัจฉานที่หาอาหารเลี้ยงชีพทุกจำพวก บัดนี้ถ้าพระสงฆ์รูปใดเห็นเป็นการไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ เมื่อเห็นสมควรแล้วไซจงอนุโมทนา สาธุการขึ้นพร้อมกันเทิน ปฏิสังขา ตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา จันตุสัพพะโร โค วินัส เตภวัตวันตรายโยสุขิ ทีขายุโก
เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้อง
ภวะสัพ ติโย วิวัจจันตุสัพพะโร วินาศตุมาเตภวัต ตรายโยสุขีทีขายุภวะสัพพิติโย วิวัจ ตุสัพพะโร โค วินัสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขิ ทีขายุโกภวะปิ ธนติเรตเนจังวัต ปัจจายโนจ ตา ธรรม วาทานติอา สุขัง พ รังรัตนัตยานุภา นารตนาตยเต
กายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังบุทธาป
อาหารอาหารเหลือจากพระค่ะ
จา ยิโน จัตตารโอ ธรรมวาทานติอายุวันโน
โอ้โห
สุขัง พลังสิริอายุจวันโนจะโภขังโวเทตยสวาสตวะสาจะอายุจะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมะคารังลาคันตุสัพวะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัจ
ก็ไหว้หอยตีเนาะแล้วเดี๋ยวก็มี ทานด้วยใช่ไหม ด้วย
ยำวุ้นเส้นคือหวาน
ทางใบใบ เล็กๆใบเล็กๆสีเหลืองนู่นนู่นนู่นเจ๊แต๋วอยู่ในถุงก็ถุงพลาสติกอันนั้นอะ ที่เขาพับอยู่ เออนั่นแหละ นั่นแหละอันนั้นแหละใบเบิกทาง
อืม
แบ่งกันแบ่งกัน
อันนั้นอันนั้นอันนี้ของแม่ครัวทางนี้อันนั้นไปนู่น
ไปทำบุญ
อันนี้อันนี้ไปนู่นเลยเนาะ ตรงนี้ไม่ต้องแต่เราให้เอาเธอเอาไปนู่น
เอานี่ โอ้ย
เจ็ดศูนย์
ปีนี้สีเป็นระเบียบเรียบร้อยนะไม่ค่อยปน อ้าวมีสีขาวมาหลงอยู่ตรงนี้ด้วย สีเขียวมีสองที่